มันมีหลายอยู่มันยังบ่ขึ้น
โอ
โอ้เอาเอาเอาลูกเพิ่นลงให้ตู้อุดลงลงให้ตู้อุดเลยเออเอาซัดๆเลยเออเอาซัดๆเลยเออ
้
อย่าทางหัวละเอาอัน
มันเต็มแล้วหันนั้นเต็มคาราเบลแล้ว
เอาเอานั่นปกหัวได้เขาหน่อย
ใบบัวที่
เอาไปบัวพกหัวเนี่ย
ปกหัวได้เขาหน่อยเออ ปกหัวได้ปกหัวได้ไอไอไอหัวละเออ
เฮ็ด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 คอนเทนต์เออคอนเทนต์เออคอนเทนต์เออ
เออไอหัวละ
ไอหัวล้านว่าสิครับไอหัวล้านครับไอหัวล้านว่า
สู้ก็อยังซ้ำสู้ก็อยังย่ำกูละ
ไอหัวละ
ตัวนี้ครับดู ตรงนี้ต้องซูมอะ
รักนี่ซะนะ นั่นอย่าตัวคำเด้อค่อยนอนเด้อ
เห็นเหมือนผมไหมครับรู้ครับแผลนี้ โอ้โห
เพิ่นขึ้นเราเป็นตาเอาตาเอา
เออ โอ้โหเอาหาย อี อีพอข่อย <laughs>
คนละตัวละตัวนี้น้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แบบ มันคนละตัว ปานใส่ตัวเก็บเสียงครับดังพุเลย อันนี้บักกี้ เออ
งักขึ้นก็จ่อกูกูเก็บมึงเก็บมึงรอด เก็บมึงรอด ยังยังตัวบักเลี้ยงอยู่นะ เอาเอาลูกคู่ก็เปิดเจยแบบนั้น
โอ้ คือสมบ่มีแฮง
ลูกคู่ก็เอาทั้งคางไปหากบ ไปหากบวะ
ตึงโอ้ย
นี่ ของแท้ถือแล้วเนาะของแท้แล้ว
ถือว่าโอ้ถือเว้ย คือสมบ่ถือนี่แหละ
ไม่ฟังเสียงดังจับไปนึง
โหไซส์สวยๆฮะ
ให้กูซื้อเลขเถอะเนาะ
หลุดมือกูซะนะ เอ๊บลงไปบ่หัก
ปัดก็บาดขึ้นก็ส่งหน่อยๆเองว่ะ
เอาอยู่เอากบกบ
ตอนขึ้นส่งหน่อยๆเว้ย
โอ้ยมันเฝ้า หกจุดขึ้นมาคนลงน้ำกบก็ขึ้นมา
กบกับโม่
ใส่สวยๆ เอาออกหน่อยๆกิ๊กกี้เลย
อืมตกขึ้นอยู่ใต้นั่นล่ะ ตรงหันก็งามอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้
ทั้งผิวปากทั้งอมพุดิ มาแล้วครับอันนี้ก็อีกหนึ่งครับ เพชรขาด
โอ้ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเปิดก่อนนี่เพิ่นคือ คือสิแค้นซะนะ
ลุดติ
หักบ่
เออ
บ่หักบ่หักแล้วบ่หัก
บ่ฮักตัว
เดี๋ยว
บ่แค้นบ่ตัวหึ
ของไงอยู่
เดี๋ยวเขาจะเอา
แค้นบ่
เพิ่นเพิ่น
ปอ
เพิ่น
ปอกรมูหลุดซ้ำติ
เป่าปานมูลรถซ่อมอยู่
สั่งมัน
เอาเด้อนี่ของไผได้นี่
พุ่นพุ่นพุ่น
ของตัวบนนั่นนึงอยู่ไหนนี่
ของคอยลูกนึง
ของกูย่าลูกของกูย่าลูกนึง
ของกูตาสอง
ตายตายตาย
มาอะไรวะ
ได้ได้ เอ้ยกำลูกผู้ฝันเล็กหน่อยโอ้ยน้ำกระขวางก็น้ำ เอาเอาไป
ปานเสียบลูกชิ้นขาย ได้ซีหนังหลุดหนังนึง
มันคือสิบหักขาดอกที่นี่นะ
บ่บ่เอาที่ร้าน
ลักษณะมันคักหน้าของ มันถอดง่ายอย่างนึงลูกผู้อ่อนบ่ติดเหมนี่
ติดเหียมันสิถอดยากติ
ลูกเหมมันอยากใส่ออก มันจะเกาะ
ไปครับไปฟอกันช้าต่อไป
มีเป็นรั้วของสัตว์นึงหรอ
<laughs> อย่าติงอย่าติง
เจ้าเชี่ยวเฮ็ดเนื้อหมูใหญ่ดึงก็บ่ได้ออกออกมาเมื่อไปเมื่อ
ดูนะ มาดูกันครับ
วันนั้นนี่ครับเขาได้
นี่
หวังอยู่หวังอยู่
หายทั้งผู้หายทั้งกบ
โอ้หวังยังไงเดี๋ยวไปหลังพอ บ่จะมาไล่อยู่แต่เล่นต่อหวังให้โอ้ ไล่อยู่น้ำหวัง
หายเลยครับ หายไปไหน ขึ้นมาแล้ว
ทั้งนาปัน
สุดยอดครับระยะการยิงเนี่ยครับประมาณนี้
ว่าตัวขึ้นมันตัวน้อย
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วยังนี่
ตัวนี้ครับดู ตรงนี้ต้องซูมอะ
รักนี่จ้า
โอ้ยไห้เล็กหลายเกิด
นั่นอย่าตัวขำเลยค่อยนอนเลย
เห็นเหมือนผมไหมครับรู้ครับแผลนี้
แค่พวกขี่ตาย
โอ้โห
บัดของเพิ่นขึ้นว่าซั่นรถเอา
เพิ่นขึ้นเราเป็นตาเอาตาเอา
ตัดแล้ว
เป่า ใส่บินนี้
ดูเลย
โอ้โห
ว่าสิได้ว่าสิได้เอาทั้งคนทั้งคู่ลงบัน
หายเลยครับ
เอา
ทั้งกบทั้งผู้
เอา
นี่โผล่มาละ
ไม่ตามเนี่ย
เอา ว่ามันจะมีความคึด
เฮ้ย
ซ้ำนั่นหนึ่งทำทาที่
ลอยมาอย่างก่อนเหรอ
อันนี้ก็ ถึงเวลาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ
ว่าซ้ำกันเบิดละกบ
กบแม่เดียวกัน
ซ้ำกันเบิดละ
บนร้อยนี่เห็นลูก
ยังใช่อยู่หูจักความอยู่ ลงมามันผมเลยเตี้ย
ลงไปมันบงขึ้นบ่ แล้วบัดตัดลงในงาใหม่เหรอ
ไม่ปลาส้นให้
โอ้ยออกหมดแล้วมีจะขวดบ่พี่น้อง มีจะขวดบ่ออกหมดแล้ว
<laughs> ไปร้านมีตัว ไปร้านทั้งหนาสิมีเหรอ
อันไหนออกมาล่ะ
ออกหมดแล้วนะ
เราเพิ่น
โอ้
เราเพิ่นออกเพิ่นแล้ว
อันนี้มาดูครับโอ้โหมันไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ใส่เดียวกันกบ
ตัวของตัวย่านี่สิใหญ่กว่าอยู่
ตัวย่านี่อ่อนแอแรกเลย
ตัว คนโน้นก็ลงมาสระนี้เราได้สามแต้มนะครับ
อ่ารอแล้วขนาดอ่ะลูกชายเพิ่นหนักส่งขาเงา <laughs> ลูกชายเพิ่นหนักส่งขาเงากูยังได้ลงไปเอาคนอยู่แล้ว ส่งมันส่งยิน
ไหวบ่ อืมไหวบ่
ไหว
ส่งมันส่ง
ร้อยห้างบ่ได้มันส่งให้เอา
ส่งมันส่งยินเพราะมัน เอ้ยเลยบ่ได้จักตะเลยสาเนี่ย
ตัวนั้นไข่ยืน
โอ้ใหญ่อยู่ตัวเนี่ย
ไงอยู่ โอ้มีแต่โตแต่ขี้เกียจอยู่
สระนี้ก็จะไปสาม
เอาใส่ให้ตัวนี้ ผู้ข้างหลังงัดไปเลยตัวงอๆเอาทั้งเอาทั้งคนเขาก็ได้ตัว
ว่าใส่สองมือตัด
ค่อยๆใจเย็นๆครับ
เพื่อนแล้ว
กินใกล้พ่อบ่
ลมอยู่ที่แปดสิบครับ
ไอ้นมยกขึ้นสูงๆเลือดถีบเป็นลงคู่สา
โน้
โอ้โอ้ยเอาอีกลูกอีกลูกมันมาตกใจมันมาตกใจเศร้าอยู่มันอยู่
มันมุดดอกมันมันกำลัง มุดมุด
มันสะกิดมันตกใจอยู่
มันกำลังตกใจอยู่มุดมุดมุด
นี่ยังไงดังคุ้มสิ
เออ สืบได้ว่ามันเขียนขากคุณ
ยาย
เลิกเดี๋ยวบ่เนาะ
ลูกออกมันเปลี่ยนตัวเขาว่า
ได้เวลาเล่นน้ำอีกแล้วครับท่าน
ว่าไปสานาจอออกก็สั่น
ไปสานาอยู่เพราะน่ะใส่ลูกดอก เนี่ยเพิ่นใส่ลูกดอกไปสานา
เสียงผู้ใด
จับมาใกล้ๆก้อนนี่
ยิงใส่ปากขึ้นบ่ ยิงปากกันเล่นบ่
โอ้ผมนะลุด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 
เขาปากเล่นบ่ ผมหนาวเฮ้
บ่ปากบ่เว้าเลยเจ้
มึงก็ปากบ่บ่อะไร โอ้กูลงคักแท้ว่ะโอ้หัวจังได้มาล้านแท้นี่โทรศัพท์ไหม ลงมาเข้ากลางหลังหิวะเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ ได้แล้วบ่ ฮะ กำได้แล้วบ่
โอ้ บ่ทันได้บ่
โอ้
โอ้เป็นไงอยู่
อะไรวะตัวเกือบรุด
เกือบรู้จังได้รับรองว่าถอดอันนั้นบ่นั่นพุ่นเนาะ
ว่าโอ้เขาปากย่างดีมาเลย
ถอดบ่ออกเลย
ของไม่อาทิตย์
เพิ่นอ้วนหน้าผากมามันบ่
เออ
เอาลูกผู้เอาแล้ว
คุยบ่ใส่ลูกพูด
มึงต้องใส่ลูกผู้เด้อ
บักไงเลย
โอ้ว่ามัน
บ่ลูกผู้คุกเพิ่นขาวๆอยู่ข้างกัน
โอ้แลบ แลบลิ้นเลย
บักดินไม่ออกปากเลยแล้ว
สุดยอดเลยครับ ตัวบักไงเลย
เออหามึงน้ำ
โอ้ยไปยิงแล้วยิงใส่ปากกันบัดนี้
เอฟเลยครับโอ้โห กบเกาเลย
กบเก่านี่ล่ะ มาเอาอะไรได้เก่าเลยสานี่ นี่เก่าเก่าเลย
เขาเข้าไปวุ่นอยู่ป่ะ
บ่เข้าไปหรอกบ่บ่คือ
เอาลงสู่ลงนานๆที่สีละเทีย
ปีนึงเที่ยเดียวนึงเด้อเตี้ย
เอาตัวนั้นอยู่ใส่ละตัวนั้นแม่น
นี่เห็นแต่จอมลูกผู้พี่พี่อยู่
นี่ในจอลูก
เออยืนยืนกอบัวหน่อยก่อน
บ่นั้นได้รู้ว่ามันสิจักเทียบาดแต่นี่ต่อไป
มัน
โอ้ผู้เว้าให้ก็เว้า
กองเชียร์
กองเสียกองเสีย
เนาะนี่เนาะ
กองเสียมาละ ใส่ลูกเจ้ายิ่งหายแวบไปอยู่ซื้อได้บัดนี้
ก็สามลูกตัว
หนึ่งสองสาม
ว่า เจ้ายิ่งลูกนึงเยอะ
บอเรายิงสามลูกพอดีละ
เรายิงอยู่นี่สอง
เป็นนิดนึง
อยู่หันหนึ่ง
ตัวเน่าอยู่ไข่ตัวเน่าไปลงอยู่คือเจ้าสิบ่ได้จัดดอกพี่มันหมอสิได้เกี่ยวเขาดอแล้ว
สี่ลูกตัวนี้เรายิง
เฮ้ยบ่ยากดอกเพิ่นว่า
โอ้เรายิงอยู่นี่สองอยู่หันสอง
เรายิง เออแมน
ลงให้ก็ได้เซั่นเพิ่นว่า
นั่งกบกับห้องจังซี่บ่
เอ้ยก็ฮอดยามเซิงแล้ว
เออ
เงา เออ
คนเด้
คนบ่มียาม บ่มีเวลา
โอ้
ฮะ เบิ่งตานู่นล่ะตัว
เอาบ่บอดต้องคอยบ่บอดดอก
บ่
ตัวนี้ละตัวเรายิงอยู่นี่ละไปพุ่น
มันขึ้นมา
แม่นอาจจะเป็นแม่น
ผู้สี่เป่าสั่นก็ อันนั้น
มันมันมันหัวกระดึงขึ้นมาตอน
มันปรากฏว่ามันมีสามตัวแต่ว่ามันเห็นสอง
แม่น หัวกระดิ่ง มันมีหลายอยู่มันยังบ่ขึ้น
โอ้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 ลูกเพิ่นลงให้ตู้อุดลงลงให้ตู้อุดเลยเออเอาซัดๆเลยเออเอาซัดๆเลยเออ
โอ้ โอ้บ่บ่บ่ กบ อย่าทายหัวละเอาอัน
มันเต็มแล้วหันนั้นเต็มคาราเบลแล้ว
เอาเอานั่นปกหัวได้ขนาด
ไม่บัวที่
ใบบัวพวกหัวเนี่ย
ปกหัวได้ขนาดเออ ปกหัวได้ปกหัวได้ไอไอไอหัวละเออ
เฮ็ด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 คอนเทนต์เออคอนเทนต์เออคอนเทนต์เออ
เออไอหัวละ
ไอหัวล้านว่าสิครับ ไอหัวล้านครับไอหัวล้านว่าสิ
สู้ก็จะซ้ำสู้ก็จะย่ำกูละ
เลื่อนอย่าง
ไอหัวละ
ตัวใหญ่อยู่ตัวครบ
โอ้ซ้ำกันเป็นต้นน่ะ
เอากี่เดียดนี่เลย
สามเดือนพี่น้อง
ครบสามเดือน
ทั้ง ไม่ทั้งขาหน้าขาหลังเนาะ
โอ้
โน่
เร่งเอาเนาะ
อันนี้บ่บ่งามปานใด
โอ้โห
นะ อันนี้บ่งามปานใด
ขาหน้าว่าสิดอกเว้ยยังบ่ทันตัวอยู่
อืม
นั่นตัวอันอย่าเฝ้าถอด <laughs> อย่าเฝ้าถอดว่าซั่น
โอ้มีตัวเมียมั้ย
ตัวตัวมันตัวนี้นะที่วันที่เหลือ
ขึ้นแล้ว
ตัวมัน หมอก็ล้าง นี่จะนี่จะเรียกว่าผู้โดยสารอยู่ที่
เอออะไรขึ้นไหม
เนาะ ได้ว่าผม ของเจ้าแล้วยิ่งตัวขี้น้อยขี้น้อยพวกนี่เจ้า
แม่นอยู่
เจ้ายิ่งน้อยพวกนี่ ของไฟแดงผู้ลูกครูเหรอนั่นเนาะ
มีของใครมีอยู่สามคนสี่คนตัว
ของผู้การลูกย้อนนี่แหละครับ
เขายิ่งว่าซั่นเกือบสิหอดฟังนั่นพุด ยิ่งแม่ยิ่งแม่ว่าซั่น
โอ้ไม่ยิ่งโกไอ้ เอาออกยากแค่
หมุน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 
ครบงามอยู่
งามอยู่โอ้ตกกบเลยตกข่อยยิ่งอยู่กลางหั่นก็
แม่นอยู่
อันนั้นอยู่บนว่าขี้ไล่เด้อแต่มันบ่ถือ
มันไกล
เมียหันอยากได้น้ำติ บุโอโอโอ้ยเนาะ
อืม แม่นเกิน
โตมันตะวันถือรถคันเห็นโต
โอ้
มันเห็นโตมันก็ถือกันตัว
มันมีปวงเขาอยู่ตัวเตี้ย
มันมีฟองไปของมันอยู่
แม่นเกิน อุกอุกพุ่น
ของใช่ไหมหยัง
ทองนี่แหละครับ
เอาบ่หักขาบ่
บ่หัก
ก็อย่าว่าในมือนั่นผัวเขาใส่อั่นหิ้งมาบ่หักซะละเต้นอ้อมบ่นอนอยู่
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ข้อยก็บ่หาอันเฮ็ดแล้วเขาว่าเอ้าเปิ้นเขาบ่หักขามา
เรามาดูผลงานครับ
มันผัวกับเมียมาแง่งไฟอยู่เนี่ย
ได้เยอะวาง
เครื่องของครับ
แรง
แต่เครื่องของไง
อ้วน
อาบน้ำครับ ตัวใหญ่เห็นบ่ ฮะ
เออ เฮ้ยจะมากินบ้านเฮา
ปล่อยเขาป้าเลย
เดี๋ยวมากินบ้านเฮาก็ได้ข้าน
ตอนนี้ก็
ข้านมันทำมันอยู่
ตัวได้ค่ายบอกหวยออกมาแล้วนิสัยบ่ดีแท้
ใส่บ่ดีเอาบ่ได้วะ
น้ำหนักลด
หนักเลยรถเลย
น้ำหนักลดเลย
แต่ว่าก็อุ่นแนวกินแล้วล่ะทอดหมูทอดไข่อุ่นแล้ว
สองเดี๋ยวสอง
เฮ็ดแนวกินบ่ให้กินเบิดมื้อเลย
เกี่ยวให้ได้เขา
พวกก็เลาะแหลมแหละเกี่ยวแล้วบ่พอได้เศร้า
น่ะ
แต่ว่ามันลงแล้วมันเหี่ยว
จัดเลยเจ้าจัดเลย
ให้จังได๋เราค่อยสิ
ให้คอยนั่นบ่
เออให้เจ้าจัดจัดเลยเจ้าจัด จัดเลย
บ่พอ
โอ้